สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เดือนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรัก แต่ว่าจากข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือ บอกได้เลยว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ
เพราะนี่คือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ที่จะเข้ามาเขย่าชีวิตของหลายราศีเลย
เป็นเดือนที่น่าจับตามองมากเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าเดือนมกราที่ผ่านมามันยังแบบอืมครึมครึมไม่เข้าที่เข้าทาง เดือนกุมภานี้เหมือนเป็นสัญญาณสตาร์ทเครื่องใหม่เลย
เหมือนกดปุ่ม restart เลย
ใช่ค่ะ กราฟชีวิตกำลังจะพุ่งขึ้น หรืออาจจะดิ่งลง แบบชัดเจนมาก ไม่มีคำว่าทรงตัวค่ะ
โอ้โห ฟังดูแบบน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากังวลไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า จากภาพรวมทั้งหมด keyword หลักๆ ที่กระโดดออกมาเลยคืออะไรครับ
หลักๆเลยนะคะ คือเหนื่อยแต่จบสวย
เหนื่อยแต่จบสวย
ใช่ค่ะ กับอีกคำหนึ่งคือ การเริ่มต้นใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานหรือเบื่ออะไรเดิม
อยากเริ่มธุรกิจของตัวเองอะไรทำนองนี้
ๆ ถูกต้องค่ะ เหมือนประตูแห่งโอกาสกำลังจะเปิดออก
แต่ประตูที่เปิดออกเนี่ย ผมว่ามันคงไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆ อย่างเดียวแน่
แน่นอนค่ะ เหรียญมีสองด้านเสมอ ในข้อมูลชี้ให้เห็นมุมที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย ซึ่งเกิดจากการทำมุมกันของดาวสามดวงค่ะ ก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ แล้วก็พระราหู
ๆ การทำมุมกันของสามดาวนี้ มันส่งผลยังไงครับทำไมถึงต้องระวังเป็นพิเศษเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ดาวพุธคือการสื่อสารคำพูดการเจรจา ส่วนพระราหูเนี่ยคือเงา คือมายา คือภาพลวงตา พอสองดวงนี้มาเจอกัน มันเหมือนการสื่อสารที่ถูกหมอกบดบัง
อ๋อ
ทำให้คำลวงเนี่ยฟังดูน่าเชื่อถือมาก นี่เลยเป็นที่มาของคำเตือนข้อแรกคือกับดักความรัก
กับดักความรัก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคนโสดต้องมีสติให้มาก ๆ อาจจะเจอคนที่โปรไฟล์ดีมาก แต่จริงๆเขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือที่อันตรายที่สุดเลยคือ มิจฉาชีพในคราบคนรัก หรือ romance scam
อ๋อ romance scam ที่กำลังระบาดหนัก ๆ เลยช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เดือนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย และอีกเรื่องนะคะคือดาวศุกร์
ครับ
ปกติเนี่ยดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุข ความมั่งคั่ง แต่พอโคจรมาอยู่ในมุมที่ไม่ดีแบบนี้ มันเลยส่งผลกระทบไปที่เรื่องรายจ่ายด้านสุขภาพค่ะ
อ้าว หมายความว่า หาเงินได้เยอะ แต่ก็ต้องเอาไปจ่ายค่าหมอเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือหาเงินเก่งมาก แต่เงินก็พร้อมจะไหลออกไปกับค่ารักษาพยาบาล ไม่ว่าจะของตัวเองหรือคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อยๆจากการเดินทางก็ได้
โห ชัดเจนเลยครับว่าเดือนนี้โอกาสมาพร้อมความเสี่ยงจริง ๆ
ต้องใช้สติเป็นกรอบป้องกันตัวที่ดีที่สุดค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า แต่ละราศีจะรับมือกับคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไง เริ่มที่กลุ่มธาตุไฟและดินก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ เปิดกันที่ราศีแรก ราศีเมษค่ะ สิบสาม เมษาถึง สิบสาม พฤษภา เดือนนี้มาในนิยามที่ว่าผู้บุกเบิกเส้นทางใหม่ ซึ่งเข้ากับธีมเหนื่อยแต่จบสวยที่เราคุยกันตอนแรกเป๊ะๆเลย
ผู้บุกเบิกเส้นทางใหม่ ฟังดูเท่มากเลย เหมือนเป็นนักรบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ชาวเมษเดือนนี้เปรียบเสมือนนักรบที่ต้องออกไปสู้ในสนามรบใหม่ๆ ใครที่รองานใหม่ รอโปรเจกต์ใหญ่ๆ อยู่เนี่ย โอกาสมาถึงแล้วค่ะ
แต่คำว่านักรบกับเหนื่อยแต่จบสวยเนี่ย มันก็บอกเป็นนัยๆนะครับว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่
ถูกต้องค่ะ งานที่เข้ามาจะเป็นงานร้อน คือได้มาปุ๊บต้องลงมือทำทันทีเลย มันจะหนักและท้าทายมาก อาจจะต้องอดหลับอดนอนกันเลย แต่ว่าพลังของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวกำลังส่งผลดี
ๆ อ๋อ
มันจะมอบพลังให้สู้จนสำเร็จ แล้วผลลัพธ์ที่ได้กลับมาจะคุ้มค่ากับทุกหยาดเหงื่อเลยค่ะ
แล้วเรื่องการเงินล่ะครับ หนักเหมือนงานไหม
การเงินดีตามงานเลยค่ะ แต่เงินที่ได้มาอาจจะไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนะ จะเป็นการลงทุนกับตัวเองมากกว่า เช่น ซื้อคอร์สเรียน หรืออุปกรณ์ทำงานใหม่ๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเรื่องความรักของนักรบล่ะครับ มีเวลาให้เรื่องหัวใจบ้างไหม
อืมสำหรับคนมีคู่ต้องระวังคำพูดนิดนึงนะคะ อาจจะรุนแรงไปเพราะเครียดจากงาน ส่วนคนโสด ดวงบอกชัดเลยว่าให้โฟกัสเรื่องงานไปก่อนเลยค่ะ ความรักยังไม่เด่น
โอเคครับ มีทริคเสริมดวงกับเลขนำโชคไหมครับสำหรับชาวเมษ
มีค่ะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง อย่างบริจาคค่าไฟวัด หรือเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้เส้นทางใหม่ๆ ที่กำลังจะไปเนี่ย สว่างไสวัยค่ะ ส่วนเลขนำโชคคือ หนึ่ง และ เก้า ค่ะ
ครับผม จากพลังที่พุ่งทะยานของราศีเมษ เรามาดูราศีถัดไปที่ดูเหมือนจะใช้พลังงานคนละขั้วกันเลย ราศีพฤษภครับ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนา นิยามคือ ช้าแต่ชัวร์ผู้ปิดทองหลังพระ
เป็นการเปลี่ยนโหมดที่น่าสนใจมากค่ะ ในขณะที่เมษกำลังพุ่งไปข้างหน้า ชาวพฤษภกลับต้องใช้ความนิ่ง ความใจเย็นเข้าสู้ เดือนนี้กราฟการงานอาจจะดูชะลอตัวลงไปบ้าง โปรเจกต์ที่วางแผนไว้อาจจะถูกเลื่อน
อ้าว
ใช่ค่ะ บทบาทสำคัญของคุณในเดือนนี้เลยไม่ใช่การเป็นผู้นำ แต่เป็นการเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่ง คอยเก็บกวาดปัญหาให้คนอื่น แม้อาจจะรู้สึกน้อยใจบ้าง แต่ให้มองว่านี่คือการสร้างบารมีค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่าแค่เรื่องงานนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะ จุดนี้ต้องขีดเส้นใต้เตือนชาวพฤษภเลย การเงินเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดในเดือนนี้ มีเกณฑ์ขาดสภาพคล่องเลย
ขาดสภาพคล่องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หมุนเงินไม่ทัน ต้องระวังการใช้บัตรเครดิตให้มากเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งสร้างหนี้ก้อนใหม่เด็ดขาด
แล้วความรักล่ะครับ
คนมีคู่ก็จะวนเวียนอยู่กับการช่วยกันวางแผนการเงินนี่แหละค่ะ ส่วนคนโสดต้องระวังให้ดี อาจมีคนเข้ามาทำทีเป็นสนใจ แต่สุดท้ายจบที่การขอยืมเงิน
โอ้โห เป็นเดือนที่ต้องรัดเข็มขัดจริง ๆ เลย แล้วพอจะมีวิธีเสริมดวงเรื่องนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ เพื่อแก้เคล็ดเรื่องการเงินที่ติดขัด แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น ถวายน้ำดื่มให้วัด หรือบริจาคค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้การเงินกลับมาไหลคล่องอีกครั้งค่ะ
ครับ แล้วเลขนำโชคล่ะครับ
เลขนำโชคที่ช่วยเสริมสภาพคล่องคือ สี่ และ หก ค่ะ
เอาล่ะครับ ในขณะที่ชาวพฤษภต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย ก็มีอีกราศีที่ดวงการเงินพุ่งสวนทางแบบสุดๆ ไปเลย ราศีเมถุนครับ สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนิยามของคุณเดือนนี้คือ เศรษฐีจับจับเงินทองไหลมาเทมา แค่ฟังก็อิจฉาแล้วครับเนี่ย
<laughs> เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินและโชคลาภโดดเด่นที่สุดในเดือนนี้เลยค่ะ พลังของดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ย ส่งผลดีแบบเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องการเจรจาค้าขาย
หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเลย
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานค้าขายออนไลน์ เป็นนายหน้าหรืออินฟลูเอนเซอร์ เดือนนี้มีโอกาสปิดยอดได้แบบถล่มทลายเลย
ว้าว พลังของดาวพุธในมุมดีนี่ส่งผลชัดเจนขนาดนี้เลย แล้วด้านอื่นๆ นอกจากเรื่องเงินล่ะครับ
การงานอื่น ๆ ที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักก็จะราบรื่นมากเป็นพิเศษเหมือนกันค่ะ การนำเสนอโปรเจกต์ การต่อรองผลประโยชน์ เรียกว่าพูดอะไรไปก็มีแต่คนคล้อยตาม
ความรักก็น่าจะดีไปด้วยเลยสิครับ
น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่มีฐานะดี หรือเป็นคนที่เข้ามาแล้วช่วยส่งเสริมดวงการเงินของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก
โอ้โห ดีจังเลยครับ
ทริคเสริมดวงคือการทำบุญกับผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสค่ะ เป็นการแบ่งปันโชคลาภที่เราได้รับมา ส่วนเลขนำโชคประจำราศีคือ ห้า และ สอง ค่ะ
ครับผม จากราศีที่โดดเด่นเรื่องการสื่อสาร มาต่อกันที่ราศีที่ต้องใช้แรงกายแรงใจเข้าสู้กันบ้าง ราศีกรกฎครับ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา ที่มากับนิยามว่า งานล้นมือ ก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด
ชาวกรกฎเตรียมตัวรับมือกับพายุงานได้เลยค่ะ เดือนนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจะถาโถมเข้ามาเลย
โอ้โห
อาจจะรู้สึกเหมือนทำงานไม่ทัน แต่ข่าวดีก็คือทุกโปรเจกต์ที่ทำในเดือนนี้ เปรียบเสมือนขั้นบันไดที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า
หมายถึงมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ มีเกณฑ์เติบโตในหน้าที่การงานสูงมาก อาจจะได้รับการโปรโมทหรือได้รับข้อเสนอให้ย้ายงานไปในองค์กรที่ดีกว่าเดิมค่ะ
งานหนักขนาดนี้ แล้วการเงินกับความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างครับ
การเงินถือว่ามั่นคงดีมากค่ะ แต่ปัญหาคือไม่มีเวลาใช้เงิน
<laughs> เข้าใจเลยครับ
ส่วนเรื่องที่น่าเป็นห่วงและต้องเตือนกันไว้เลยคือเรื่องความรักค่ะ ด้วยความที่เราทุ่มเทเวลางานมากไป อาจจะทำให้ห่างเหินกับคนรัก แล้วมันจะเปิดช่องว่างให้ปัญหามือที่สามเข้ามาได้ง่ายขึ้น ต้องพยายามหาเวลาให้กันบ้างนะคะ
ครับผม ทริคเสริมดวงคือการทำบุญเกี่ยวกับการให้ชีวิต เช่น ปล่อยปลาหรือไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ ส่วนเลขนำโชคคือ สอง และ เจ็ด
และแล้วก็มาถึงราศีที่ต้องบอกว่าดวงดีที่สุดประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยา นิยามของคุณคือ ดวงยืนหนึ่ง ราชาผู้ประสบความสำเร็จ
ราศีนี้โดดเด่นจริง ๆ ค่ะ เหตุผลก็เพราะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวสิงห์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดทำให้ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรในเดือนนี้ ก็ดูเหมือนจะสำเร็จไปซะทุกอย่างเลย เป็นช่วงที่ออร่าจับมากค่ะ
ในเมื่อเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดแล้ว มีข่าวดีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษเหนือเรื่องอื่น ๆ บ้างไหมครับ
มีแน่นอนครับ จุดที่เด่นมากที่สุดจนน่าทึ่งเลยก็คือเรื่องอสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ ใครที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้าน ขายที่ดิน หรือหาทำเลเปิดร้านใหม่ๆ เดือนกุมภานี้คือจังหวะทองคำเลยค่ะ
โอ้โห จะปิดดีลได้สำเร็จและได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจที่สุดค่ะ ทริคเสริมดวงคือการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เช่น ถวายสังฆทานยาหรือบริจาคเลือด เพื่อแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ
ครับ แล้วเลขนำโชคล่ะครับสำหรับราชาแห่งเดือนนี้
จัดเต็มสมกับเป็นราชาเลยค่ะ มีทั้ง หนึ่ง สี่ และ ห้า ค่ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ เรามาปิดท้ายกลุ่มแรกกันที่ ราศีกัน สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลาครับ ขณะที่ราศีสิงห์กำลังฉลองความสำเร็จ ชาวกันก็กำลังพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆ ในนิยามที่ว่า multitasking เรียนรู้เพื่อเติบโต
ถูกต้องเลยค่ะ ชาวกันจะไม่ได้ทำงานในรูปแบบเดิมๆอีกต่อไป เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการขยับขยายขอบเขตความรับผิดชอบ อาจจะต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งอาจจะฟังดูเหนื่อย แต่จริง ๆ แล้วมันคือโอกาสทองนะคะ
โอกาสทองยังไงครับ
เพราะว่าจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ และที่สำคัญคือจะได้ทำงานร่วมกับคนเก่งๆ ที่จะเข้ามาเป็นเหมือน mentor ช่วยยกระดับศักยภาพของคุณให้สูงขึ้นไปอีกขั้นเลย
การได้ทักษะใหม่ๆ แบบนี้น่าจะส่งผลดีต่อเรื่องรายได้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ จะมีรายได้เสริมเข้ามาจากความสามารถพิเศษใหม่ ๆ ที่ได้เรียนรู้ในเดือนนี้เลย ส่วนความรักจะค่อนข้างเรียบง่ายค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่คอยให้คำปรึกษากันมากกว่า
ครับผม
ทริคเสริมดวงแนะนำให้ไปไหว้สักการะพระพรหมหรือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาค่ะ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้ราบรื่น เลขนำโชคคือ สี่ และ ห้า ค่ะ
เอาล่ะครับ ครบถ้วนแล้วสำหรับกลุ่มธาตุไฟและดิน เรื่องราวเข้มข้นมาก มีทั้งคนที่พุ่งทะยาน คนที่ต้องประคองตัว แล้วก็คนที่ดวงดีสุดๆ ไปเลย ต่อไปเรามาลุยกันต่อในกลุ่มธาตุลมและน้ำกันบ้างครับ เริ่มที่ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา นิยามคือ ปรับจูนคลื่นความถี่ สภาพแวดล้อมใหม่
การเปลี่ยนแปลงของชาวตุลในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของสิ่งรอบตัวค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างชัดเจน เช่น การย้ายโต๊ะทำงานย้ายออฟฟิศ หรืออาจจะมีทีมงานใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามา
อ๋อ ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัว
ใช่ค่ะ ต้องปรับจูนคลื่นความถี่ให้ตรงกันพอสมควรเลยในช่วงแรก
การปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆ แบบนี้น่าจะส่งผลต่ออารมณ์พอสมควรเลยนะครับ
ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรักที่กราฟอารมณ์จะสวิงมากเป็นพิเศษ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวหวานชื่น เดี๋ยวทะเลาะกัน ต้องพยายามควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองให้ดี ส่วนการเงินต้องระวังค่าใช้จ่ายเพื่อการเข้าสังคม หรือที่เรียกว่าภาษีสังคมค่ะ
ครับผม เลขนำโชคของชาวตุลคืออะไรครับ
หก และ สาม ค่ะ
ครับ จากการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานมาสู่ราศีที่กำลังจะโด่งดังในโลกกว้างกันบ้าง ราศีพิจิกครับ สิบหก พฤศจิกถึง สิบห้า ธันวา นิยามน่าสนใจมาก Go Inter ดาวเด่นโลกออนไลน์
นี่คือนาทีทองของชาวพิจิกที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มออนไลน์เลยค่ะ อิทธิพลของดาวราหูในเดือนนี้ ส่งผลในด้านชื่อเสียงและการเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วมาก
หมายความว่ามีโอกาสเป็นไวรัล
ใช่เลยค่ะ มีเกณฑ์ที่ผลงานของคุณจะกลายเป็นไวรัลหรือเป็นที่พูดถึงในวงกว้างทำให้ยอดขายพุ่งทะยานแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว
ฟังดูดีมากเลยครับ แบบนี้เรื่องการเงินก็คงหายห่วง
คล่องตัวมากค่ะ จะมีเงินเข้ามาจากหลายช่องทางพร้อม ๆ กันเลย
แล้วความรักล่ะครับ จะโกอินเตอร์เหมือนงานไหม
สอดคล้องกันเลยค่ะ คนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนที่ติดต่อกันผ่านช่องทางออนไลน์
โอ้โห
ทริคเสริมดวงที่แนะนำคือการไปไหว้บูชาพระราหูค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณและขอพรให้ท่านช่วยส่งเสริมต่อไป ส่วนเลขนำโชคที่เด่นมากคือ แปด และ สาม ค่ะ
เดินทางกันต่อเลยครับกับราศีธนู สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกราที่ดูเหมือนว่าเดือนนี้จะได้เดินทางจริงๆซะด้วยกับนิยาม นักเดินทาง ข่าวดีเรื่องยานพาหนะ
ใช่เลยค่ะ การงานโดยรวมของชาวธนูถือว่าราบรื่นดี แต่จุดที่โดดเด่นที่สุดของเดือนนี้คือการเดินทาง
ชีพจรลงเท้าเลย
ถูกต้องค่ะ แต่เป็นการเดินทางที่สร้างรายได้นะคะ ยิ่งเดินทางไปพบปะผู้คนไปติดต่องานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสได้เงินมากขึ้นเท่านั้น
เหมือนจะมีข่าวดีพิเศษเกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะด้วยใช่ไหมครับ
ข้อมูลชี้ชัดมากค่ะว่าใครที่กำลังวางแผนจะออกรถใหม่ เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดเลย
จะได้รถที่ถูกใจ
ใช่ค่ะ ได้รถที่ถูกใจ และไม่มีปัญหาจุกจิกตามมา และที่สำคัญยังมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากเลขทะเบียนรถของตัวเองอีกด้วย
โอ้โห ดีเลยครับ
ส่วนการเงิน รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับการเดินทางท่องเที่ยว แต่ก็ถือเป็นการจ่ายเพื่อซื้อความสุขค่ะ เลขนำโชคคือ ห้า และ เก้า
ครับ มาถึงราศีที่ต้องส่งสัญญาณเตือนกันดังๆหน่อยราศีมังกรครับ สิบสี่ มกราถึง สิบสอง กุมภาที่มาในนิยามสองด้านว่า สมหวังดั่งใจ แต่ภัยสุขภาพมาเยือน
เป็นราศีที่ต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทเลยค่ะ ในด้านการงานถือว่าดีมาก ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
สำเร็จลุล่วงด้วยดี
ใช่ค่ะ ชีวิตในแง่ของความสำเร็จถือว่าราบรื่นไม่มีสะดุด แต่ความสำเร็จนั้นต้องแลกมากับบางอย่าง
ซึ่งบางอย่างที่ว่านั่นก็คือ สุขภาพ
ถูกต้องค่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันหนักๆเลย คือเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ เดือนนี้ห้ามประมาทเด็ดขาด อาจจะมีอาการออฟฟิศซินโดรมกำเริบหนัก หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ เช่น หกล้ม ข้อเท้าพลิก
โอ้โห ต้องระวังจริงๆ
ค่ะ ต้องดูแลร่างกายให้ดีเป็นพิเศษ ส่วนการเงินยังบริหารจัดการได้ดีค่ะ ทริคเสริมดวงที่สำคัญมากสำหรับเดือนนี้คือ การทำบุญลงศพ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องร้ายให้กลายเป็นเบา เลขนำโชคคือ เจ็ด และ ศูนย์ ค่ะ
ครับ มาส่งกำลังใจกันต่อที่ราศีกุม สิบสาม กุมภาถึง สิบสาม มีนาครับ นิยามคือ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสตามล่าความฝัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่น่าสนใจมาก
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากภายในตัวเองค่ะ เดือนนี้ชาวกลุ่มจะได้ปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ใครที่รู้สึกอึดอัดกับงานประจำ อยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว หรืออยากทำตามความฝันที่เคยพับเก็บไว้
ให้เริ่มลงมือทำในเดือนนี้เลย
ใช่ค่ะ จักรวาลกำลังส่งพลังสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่เลย ทิศทางชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน
เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ทรงพลังจริงๆ แล้วด้านอื่นๆเป็นยังไงบ้างครับ
การเงินจะมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ จากการเสี่ยงโชค พอให้ได้ชื่นใจค่ะ ส่วนความรัก คนโสดมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้เจอคนที่มีเคมีตรงกันสุดๆ คุยกันแป๊บเดียวก็รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน
โอ้โห
เลขนำโชคที่ส่งเสริมการเริ่มต้นใหม่ๆ ของชาวกุมคือ แปด และ สอง ค่ะ
และแล้วก็มาถึงราศีสุดท้ายครับ ราศีมีน สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษา ซึ่งดูเหมือนว่าจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างท้าทาย กับนิยามที่ว่า ความอดทนคือเลิศ โยกย้ายส่ายสะโพก
คำว่าโยกย้ายส่ายสะโพกในที่นี้อาจจะฟังดูสนุกนะคะ แต่ในทางโหราศาสตร์มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างวุ่นวายและกระทันหันค่ะ
หมายถึงต้องย้ายบ้าน ย้ายออฟฟิศอะไรแบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ชาวมีนต้องเตรียมใจรับมือกับการต้องย้ายที่อยู่หรือย้ายที่ทำงานแบบไม่ได้ตั้งตัว ซึ่งจะทำให้ชีวิตปั่นป่วนพอสมควร ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวมีนในเดือนนี้คือ ความอดทนค่ะ
การเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้น่าจะส่งผลกระทบเรื่องการเงินโดยตรงเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ จะมีรายจ่ายก้อนใหญ่ที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายในการย้ายที่อยู่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ ให้ยึดคติที่ว่า นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ประคองสถานการณ์ไปก่อน
ใช่ค่ะ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆเข้าที่เอง ส่วนเลขนำโชคที่พอจะช่วยเสริมดวงได้คือ สี่ และ สาม ค่ะ
ครบถ้วนทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะครับ เป็นเดือนที่มีหลากหลายมิติมากๆเลย เรามาสรุปภาพรวมกันอีกครั้งดีกว่าครับ ผมขอจัดกลุ่มตามไฮไลท์สำคัญสำคัญนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มดวงดีเกรด A plus ที่ทำอะไรก็สำเร็จ ก็จะมีราศีสิงห์ที่ยืนหนึ่งในทุกเรื่อง ราศีเมษที่โดดเด่นเรื่องการเริ่มต้นใหม่ และราศีกุมที่จะได้ปลดล็อกตัวเองแล้วก็ทำตามความฝัน
ส่วนกลุ่มมหาเศรษฐีที่การเงินโดดเด่นจนน่าอิจฉา ก็คือราศีเมถุนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และราศีพิจิกที่มีเกณฑ์ร่ำรวยจากชื่อเสียงในโลกออนไลน์ค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ได้แก่ราศีพฤษภที่การเงินอาจจะฝืดเคืองหน่อย ราศีมังกรที่ต้องดูแลสุขภาพและอุบัติเหตุอย่างใกล้ชิด และราศีมีนที่ต้องใช้ความอดทนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่วุ่นวายครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งว่า ข้อมูลดวงชะตาทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนกรมอุตุของชีวิต
กรมอุตุของชีวิต
ท้ายแล้วคนที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกเดินตากฝน หรือจะเตรียมร่มให้พร้อมก็คือตัวของเราเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพและให้กำลังใจได้ดีมากเลยครับ
เดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่าดวงดาวจะบอกแนวโน้มมาอย่างไร ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีสติ โดยเฉพาะเรื่องกับดักความรักและรายจ่ายด้านสุขภาพ ที่เราเตือนกันไปตอนต้น และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้นำไปขบคิดต่อยอดว่า เมื่อรู้แนวโน้มของฟ้าฝนแล้ว เราจะวางแผนใช้เจตจำนงเสรี หรือการตัดสินใจของเราเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไร